สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่หมูหวานนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ โครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พี่เรียนอยู่ที่ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาโรงพยาบาลมหาราช นครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลนี้นะคะ เป็นโรงพยาบาลศูนย์นะคะ ประจำภาคใต้ค่ะ มีหมอประมาณ 145 คนค่ะ แล้วก็จะรองรับผู้ป่วยในนะคะ ได้ถึง 1,000 เตียงเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่หมูหวานก็เรียนอยู่ที่วอร์ดศัลยกรรมนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่หมูหวานจะพาน้องๆเนี่ยไปดูว่า 1 วันของนักศึกษาแพทย์ปี 4 นะคะ บนวอร์ดศัลยกรรมเนี่ยทำอะไรบ้าง ตามพี่หมูหวานมาเลยค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีจ้าอันนี้พี่ฟ้านะคะ อยู่วอร์ดศัลยกรรมเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้พี่หมูหวานกับพี่ฟ้าเนี่ยก็จะมาพาไปทัวร์วอร์ดศัลยกรรมนะคะ โอเค เดี๋ยวจะแวะซื้อซาลาเปาตรงนี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปวอร์ดเนาะ ไม่น่ากลัวเลย เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูเซตทำแผลด้วย นี่ก็คือเซตทำแผลทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเซตเนี้ยไปทำแผลคนไข้กัน แต่ว่าข้างในเนี่ยถ่ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีข้างนอกเลยเนาะ ทำแผลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งพักเหนื่อยกันหน่อย ค่ะ และที่เราอยู่กันนะคะ ก็คือเป็นห้องประชุมแพทย์นะคะ ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องที่มากินข้าว มาอ่านหนังสือ มานั่งเมาส์ได้หมดเลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวก็คือให้เราทำความสะอาดให้เหมือนเดิมให้เรียบร้อยนะคะ
อืม อ๋อ คือ PI อ่ะก็เรียนเหมือนคณะแพทย์ปกติทั่วไปเลยคือเรียน6ปีใช่ไหมโดย6ปีอ่ะก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือปี1ถึงปี3แล้วก็ปี4ถึงปี6ปี1ถึงปี3อ่ะเขาก็จะเรียกว่า pre-clinic pre-clinic อ่ะลักษณะการเรียนส่วนใหญ่อ่ะก็จะเป็นแบบเป็นเลคเชอร์เป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็จะมีที่เสริมมาก็คือจะมีเป็นผ่าอาจารย์ใหญ่แล้วก็อาจจะมีแบบทำแลบบ้างในบางวิชาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลักษณะการเรียนอ่ะก็คือจะมีตารางที่ชัดเจนบอกว่าเริ่มกี่โมงเลิกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่อ่ะก็จะคล้ายๆกับคณะอื่นเนาะที่แบบก็จะมีเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ ช่วงปีหนึ่งอ่ะก็จะไปเรียนที่มหิดลศาลายาปีหนึ่งก็จะมีกิจกรรมเยอะหน่อยเนาะมีกิจกรรมมหาลัยมีงานกีฬาอะไรต่างๆแล้วก็ปีสองปีสามอ่ะเราก็จะ
เยอะ
move มาเรียนที่คณะวิทย์ที่ข้างโรงพยาบาลรามาธิบดี
ใช
ใช่แล้วก็จะ ตอนปีหนึ่งอ่ะจะได้เรียนร่วมกับ คณะแพทย์รามาแล้วก็คณะ
หลายคณะอยู่นะ
ใช่แล้วก็คณะแพทย์วชิระพยาบาลใช่
คณะแพทย์ศิริราชของปีหนึ่งอะเนาะ
ใช่แล้วก็พอปีสองปีสามอ่ะ ก็จะ มาเรียนร่วมกับคณะแพทย์รามาเหมือนเดิมแล้วก็คณะแพทย์วชิระพยาบาล
ใช่
เนาะเสร็จแล้วพอจบปีสามแล้วก็จะกลับไปที่ศูนย์แพทย์ ของเราก็คือเหมือนพี่ก็คือกลับมาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีใช่ปีสี่ถึงปีหกก็จะเป็นลักษณะการเรียนเขาเรียกว่าเป็นชั้นคลินิกก็คือแบบว่าเราจะได้แบบว่าสัมผัสคนไข้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นกึ่งกึ่งแบบว่าเรียนไปด้วยแล้วก็เหมือนทำเหมือนฝึกทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาจจะมีเลคเชอร์เหมือนเดิมแต่ว่าก็จะน้อยลง หลักๆก็คือเน้นให้เราได้ฝึกปฏิบัติงานจริงแบบว่าได้เจอคนไข้จริงๆฝึกซักประวัติฝึกตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีได้ทำหัตถการด้วยใช่แล้วก็อ๋อที่สำคัญก็คือเราต้องมาราวคนไข้ตอนเช้าใช่ไหมก็คือมาดูคนไข้ว่าวันนี้คนไข้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาดาว
แล้วก็ตอนเย็นเราก็จะได้แบบมีอยู่เวร ได้รับคนไข้ตอนดึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วก็ส่วนพวกหัตถการเหมือนแบบว่าตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือวอร์ดศัลยกรรมเนาะก็จะมีหัตถการแบบมากมายเลยก็คือมีเจาะเลือดให้เลือดเนาะทำแผล
อืม
เย็บแผลเนาะแล้วก็จะมีอีกมากมายเลยใช่ที่เราได้ฝึกกับคนไข้
อืม อืม
เพราะคนไข้ทุกคนก็เป็นครูของเรานะคะ
ใช่แบบตอนแรกเขาก็จะให้เราฝึกกับ
หุ่นก่อนใช่
หุ่นก่อนเนาะแบบว่าเรียนในคลาสก่อนแล้วก็
ให้ชำนาญก่อนที่จะไปเจอคนไข้จริง
ใช่ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็จะแบบได้มาฝึกกับคนไข้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออแต่ว่าก็อยู่ในการควบคุมของรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่หรือว่าอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ของใช่ของรุ่นพี่ กิจกรรมต่อไปของเรานะคะก็คือ การไป OR ค่ะหรือว่า Operating Room นะคะจะไปห้องผ่าตัดค่ะเพื่อเข้าเคสกับอาจารย์เนาะเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดเข้าห้องผ่าตัดกันก่อนไปเลยค่ะ เย้ เราก็ถึงห้องพัก OR กันแล้วนะคะห้องนี้ก็จะเป็นห้องพักก่อนที่เราจะลงไป ห้องผ่าตัดจริงๆเนาะก็ หน้าที่ของนักศึกษาแพทย์ปี 4ทำอะไรบ้างเนาะก็จะมีซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้เนาะก็ทำเหมือนเดิมเลยแต่การซักประวัติตรวจร่างกายเนี่ยอันนี้ก็คือจะเพื่อ recheck ให้อาจารย์ด้วยว่าคนไข้เคยผ่าตัดอะไรมาก่อนไหมเนาะแล้วก็อย่างต่อไปก็คือเราก็จะไปนั่งไปยืน observe ใช่ observe ว่าอาจารย์ทำอะไรในเคสผ่าตัดเคสนี้เนาะอย่างที่3ก็คือเราสามารถเข้าเคสได้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นชุด sterile เนาะเพื่อที่จะเข้าผ่าตัดกับอาจารย์ได้แต่เราต้องขออาจารย์ก่อนเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดที่พี่เปลี่ยนกับพี่ฟ้าก็คือจะเป็นชุดแครอทเนาะ
อืม อืมใช่
ก็จะเป็นชุดที่เตรียมก่อนที่จะไปใส่ชุด sterile หรือว่าเป็นชุดที่สามารถ observe ได้เลย
ใช่ ที่เขาเรียกว่าชุดแครอทเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีส้มทั้งตัวเลย่
ใช
แล้วชุดเนี้ยก็คือเราจะใส่กัน ในพวกเป็นนักศึกษาแพทย์เนาะแบบปี4ปี5ปี6อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนอาจารย์ก็จะใส่ชุดเป็นสีน้ำเงินก็จะเป็นอีกสีหนึ่งพี่พยาบาลก็จะอีกสีหนึ่งพี่วิสัญญีก็จะอีกสีหนึ่งเราก็จะได้แบบว่าแบ่งแยกหน้าที่กันถูกว่าอ๋อพี่ชุดนี้คือใครทำหน้าที่อะไรอะไรอย่างนี้เนาะ อืม
ใช่ แล้วก็ถ้าน้องๆอยากเห็นเนี่ยว่าข้างใน OR เป็นยังไงเนี่ย น้องๆต้องสอบเข้าที่นี่ให้ได้นะคะ จะได้เห็นว่าข้างใน่เนี่ยมันแบบมันมากกว่าที่เราเห็นตรงนี้อีกนะ
ใช อืมมีเยอะเลย
ใช่ งั้นเดี๋ยวพี่กับพี่ฟ้าเนี่ยก็ขอตัวไปห้องผ่าตัดก่อนนะ
ใช่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เราก็มาถึงที่ OR Minor นะคะ หรือห้องผ่าตัดเล็กนะคะ ก็จะมาเจอกับอาจารย์ตั๊กนะคะ ซึ่งอาจารย์ตั๊กเนี่ยเป็นรุ่นพี่ PI ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ตั๊กแนะนำตัวสั้นๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อแพทย์หญิงณัฐฐาดวงทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ตั๊กค่ะ ก็ เป็น PI รุ่น 8 ของศูนย์ใต้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็น แพทย์ประจำอยู่ที่แผนกศัลยกรรมนะคะโรงพยาบาลมหาราชค่ะ ก็ประทับใจเพราะว่าหนึ่งเราก็จบจากที่นี่อะค่ะ แล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่นี่ก็จะเห็นน้องๆเติบโตขึ้นมาก็คือ เป็นหมอขึ้นมาทีละปีทีละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าประทับใจไหมก็ประทับใจแล้วก็หนึ่งศูนย์แพทย์ก็ดูแลเราดีเหมือนกัน แล้วก็แบบดูแลกันเป็นครอบครัวแล้วอีกอย่างหนึ่งระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง มันก็มีความสนิทกัน เพราะว่ามันไม่มีใครอะค่ะมีกันเองแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบรุ่นนี้จะรู้จักรุ่นนี้รุ่นนี้รู้จักรุ่นนี้ก็ช่วยกันสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ตั๊กนะคะ แล้วก็วันนี้หวังว่าน้องๆจะได้เห็นมุมมองของอาจารย์ตั๊กนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะ1วันนะคะ กับการตามติดชีวิตนักศึกษาแพทย์ PI นะคะ ก็พี่หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ที่พี่พาน้องไปดูสถานที่ในโรงพยาบาล แล้วก็ไปทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ พี่ก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะแล้วก็มีอะไรก็ถามพี่ได้ตลอดเลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ มากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย